สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุพรรณค่ะ วันนี้นะคะจะพาน้องๆจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 นะคะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอค่ะ IS2 ค่ะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้เรียนในส่วนของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ IS1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยเขาได้ศึกษาข้อมูลอะไรเพื่อที่จะมานำเสนอพวกเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนแนะนำตัวค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณชาเรืองฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิมลวรรณแสนสุภาค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวชิระเจ้าตระกูลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวริชานรสิงห์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวันวิสามินเสนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพัสกรมากวิ
สวัสดีครับเด็กชายนวัฒน์วัฒน์ช่วยครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายวรวัฒน์พิทักษ์รักสันติครับ
ค่ะลำดับนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยเขาศึกษาข้อมูลอะไร อันนี้อาจจะมีขำบ้างนะคะ ขออนุญาตค่ะนักเรียนคะสามารถแพนไปหาเพื่อนนั่งให้เรียบร้อยค่ะทางนู้นอนุแพนไปทางนู้นเลยค่ะ ว่ามีสมาชิกมาดูงานเราเยอะมากนะคะทำให้เพื่อนข้างหน้าอาจจะมีโอกาสขำได้นะคะ โอเค เข้าคิวค่ะ ต่อไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรคะ
ผ้ามัดย้อมค่ะ
เริ่มตั้งแต่บทที่1เลยค่ะดำเนินการได้เลยค่ะ
บทที่หนึ่งที่มาและความสำคัญนะคะ ผ้ามัดย้อมคือการทำผ้าให้เกิดลวดลายต่างๆ โดยใช้เทคนิคในการ มัดผ้าแล้วทำการย้อม โดยใช้สีจากธรรมชาติหรือสีสังเคราะห์สำหรับผ้ามัดย้อม เพื่อให้ผ้ามีสีสันสวยงาม และเกิดลวดลายจากการมัดย้อมพับขยำ
ต่อค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นเรียกว่าผ้ามัดย้อม การก่อกำเนิดผ้ามัดย้อม
นักเรียนคะขออนุญาตนะคะ ตอนที่นำเสนองานเนี่ยหนูต้องมีสตินะคะ ต้องใจนิ่งๆ เดี๋ยวถ้าเกิดใครขำเยอะนะคะ
มึงบอกอีกอาจารย์บอกมัน
อย่าโกงเพื่อนนะคะ
อย่าโกง
พร้อมเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อนะคะเชิญค่ะ
เอาใหม่เหรอ เอาใหม่เหรออาจารย์
ไม่เอาใหม่ค่ะ ต่อได้เลยค่ะ
การก่อกำเนิดผ้ามัดย้อมโดยไม่ได้ตั้งใจของคนสมัยก่อน โดยนักมนุษยวิทยา
หันทางนู้นค่ะ หันทางนู้นหันทางนู้นค่ะยิ้มทางกล้องค่ะ
สันนิษฐานว่า อาจมีแนวคิดจาก การฟอกสีด้วยแสงอาทิตย์โดยบังเอิญในยุคแรก ๆ ที่มีการมัดย้อมผ้าคือประเทศอินเดีย จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย และแอฟริกา มีการใช้สีมัดย้อมจากธรรมชาติค่ะ หมดเลย
คืออะไรครับ
หมดเลย
วัตถุประสงค์ 1 ผู้ใช้ใช้แล้วเกิดประโยชน์ 2 ผู้ใช้ใช้แล้วไม่เกิดการระคายเคืองต่อผิวที่เนื่องมาจากสีที่ไม่ใช้ย้อม ขอบเขตการศึกษา 1 ขอบเขตด้านเนื้อหาการศึกษา ครั้งนี้เป็นการเปรียบเทียบสีสังเคราะห์กับสีธรรมชาติ เช่น ดอกอัญชัน ขมิ้น กากกาแฟ 2 ขอบเขตด้านระยะเวลาใช้เวลาในการทำทั้งหมด 1 เดือน ตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2565 3 ขอบเขตด้านสถานศึกษาโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1 ผู้ใช้ใช้แล้วเกิดประโยชน์ 2 ผู้ใช้ใช้แล้วไม่เกิดการระคายเคืองต่อผิวที่เนื่องมาจากสีที่ใช้ย้อม
บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การสกัดสีธรรมชาติ สีธรรมชาติเป็นสีที่ได้จากพืชสัตว์และแร่ธาตุต่างๆ สามารถนำมาย้อมได้ทั้งแบบย้อมร้อนและแบบย้อมเย็น สีธรรมชาติเป็นสีที่ต้องอาศัยสารช่วยในการกระตุ้นให้สีออกเร็วและให้สีติดกับเส้นไหมทำให้สีไม่ตกเวลาซัก
บทที่3วิธีการดำเนินงาน แบบที่1ผ้ามัดย้อมจากสีสังเคราะห์ สีผ้ามัดย้อมแบบผง 25 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา ผ้าดิบ 1 เมตร กะละมัง เตาแก๊ส หม้อ หนังยาง กรรไกร ถังน้ำพลาสติก ที่คีบ แบบที่2ผ้ามัดย้อมจากธรรมชาติ ผงขมิ้น 50 กรัม อัญชัน 500 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา ผ้าดิบ 1 เมตรค่ะ
บทที่สี่ ผลการศึกษา แบบสอบถามงานวิจัยเรื่องการเปรียบเทียบระหว่างผ้ามัดย้อมจากสีสังเคราะห์ ผ้ามัดย้อมจากสีสังเคราะห์ จากการเก็บรวบรวมข้อมูล กลุ่มตัวอย่างจำนวน 48 คน เป็นชาย 20 คน คิดร้อยละ 41.1 เป็นหญิง 28 คน คิดเป็นร้อยละ 58.3 ช่วงอายุ 1-20 ปี 47 คน
ประชากรกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในครั้งนี้คือ อาจารย์ผู้สอน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/11 แบ่งออกเป็น2กลุ่มดังนี้ 1.1 อาจารย์ผู้สอนจำนวน1คน 1.2 นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่3/11จำนวน44คน การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้ศึกษาดำเนินการเก็บข้อมูลโดยดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้ 1.1 กลุ่มของข้าพเจ้า ส่งแบบสอบถามให้อาจารย์ผู้สอนและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/11 1.2 นำแบบสอบถามที่ได้มาตรวจสอบความสมบูรณ์ถูกต้องและนำข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามมาเรียบเรียงเนื้อหา
บทที่5ครับสรุปผลการศึกษา ผลการเปรียบเทียบภาพ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ข้ามใช่ไหมคะ บทที่4ใช่ไหมคะ อ่านบทที่4ของหนูบทที่4ลูก
บทที่4พูดไปแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวบทที่5พูดเลยค่ะ
ผลการเปรียบเทียบผ้ามัดย้อมจากสีสังเคราะห์กับผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาตินะครับสรุปได้ว่าแบบที่1เห็นผลดีกว่าแบบที่2ครับอาจเป็นเพราะความแตกต่างจากสีที่ใช้แบบที่1ใช้สีสังเคราะห์จึงทำให้มีสีที่สดกว่าแบบที่2ซึ่งทำมาจากสีธรรมชาติจึงมีสีที่จืดจางกว่าแบบที่1ครับ
บทที่ 6 นะคะ สะท้อนคิดการศึกษาการเปรียบเทียบความสวยงามและความสดของสีที่ติดผ้าของผ้ามัดย้อมมีวัตถุประสงค์เพื่อความสวยงามของผ้า และสีสันที่สดใส กลุ่มหนูนะคะ ขอสรุปการสะท้อนคิดจากการปฏิบัติงานนะคะ ความรู้ที่ได้รับจากการปฏิบัติงานนะคะ คือการได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำผ้ามัดย้อมค่ะ ประโยชน์ของสีที่ใช้นะคะ จากธรรมชาติและสีสังเคราะห์ในการทำผ้ามัดย้อมนะคะ ได้แก่ขมิ้นอัญชันใบเตยนะคะ สีที่ใช้สำหรับทำผ้ามัดย้อมนะคะ ประสิทธิภาพความสดของสี จากการย้อม ผ้าใบสมุนไพรแต่ละชนิดและสีสังเคราะห์นะคะ ในการศึกษาและการเปรียบเทียบความสวยงาม และความสดของสี ทำให้ได้ทราบว่าสีที่หนึ่งนะคะ จากผ้ามัดย้อมสีสังเคราะห์เนี่ยมีสีที่สดกว่าสีจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานนะคะ คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่เราได้พบเจอในการดำเนินงานนะคะ และได้ลงมือทำจริง เป็นงานของเราแล้วยังได้เห็นความสามัคคีของคนในกลุ่ม ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำและได้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะแก้ปัญหาและโครงงานของ อาจจะต่อยอดในการทำรายได้หรือการสร้างรายได้ให้กับคนที่สนใจ
ค่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะใช่ไหมคะ ทั้งหมด 6 บทเนาะอ่ะทีนี้เมื่อกี้นี้เหมือนครูจูบไมค์ยังไงไม่รู้ <laughs> อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามในส่วนของความรู้สึกที่เรียนในรายวิชานี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ใครจะพูดก่อนคะ อ่ะพูด
ความรู้สึกในวิชานี้นะคะ ก็รู้สึกว่า
หันไปหากล้องได้เลยค่ะลูก
สนุกดีค่ะ <laughs> ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตพูดถึงอาจารย์นะคะ ผู้สอนก็อาจารย์สอนดีมากค่ะ อาจารย์น่ารักมาก อาจารย์ สั่งงานเข้าใจมากค่ะ อาจารย์สอนเข้าใจทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วก็ งานไม่ได้เยอะเลยนะคะ ก็ ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่มาสอนพวกหนู
เมื่อกี้นี้เพื่อนบอกว่างานไม่ได้เยอะเลยนะคะ เพื่อนถึงขั้น แน่ใจนะอะไรอย่างเงี้ย อะไรต่ออีกหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะหนูอยากจะบอกว่าหนูรักอาจารย์นะคะ
ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อค่ะรักอาจารย์อ่ะคนต่อไปค่ะอ่ะถึงขั้นตบไหล่เพื่อนว่างานไม่ได้เยอะว่าไงเล่ามา
ก็
หันหากล้องเลยค่ะลูก
อาจารย์สั่งงานเยอะมาก ไม่รู้สั่งแรงหนา บอกว่าพอแล้วพอแล้วก็สั่งเพิ่ม สั่งเพิ่มเพื่ออะไร
สังคมเพื่ออะไรอ่ะแล้วไงต่อคะลูกอ่ะได้อะไรไปบ้าง
ก็ ได้ประโยชน์ค่ะ
ประโยชน์ยังไงอธิบายค่ะ
ประโยชน์ก็คือ ได้ความรู้อาจารย์สอนมาก็อาจารย์ก็สอนดี แต่หนูไม่ตั้งใจฟังเองแต่ว่า ก็ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจตรงไหนคะ
ทุกตรง
ทุกตรงแล้วตอนนี้เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจว่าทำไมคุณต้องทำอย่างนี้
เข้าใจแล้ว
หนูได้ช่วยเพื่อนทำอะไรหรือเปล่า
ช่วยเนี่ยทำแคนว่าเนี่ย
แล้วเห็นไหมสรุปแล้วหนูทำได้ไหม
ก็ทำได้
แล้วหนูจะบอกว่าหนูไม่เข้าใจมันใช่ไหม
เข้าใจที่เพื่อนค่ะ
ไม่เข้าใจที่เพื่อน
ไม่
อ๋อ
ไปดูของเพื่อนมาไม่ได้ฟังอาจารย์ไง
ทำไมไม่ฟัง
ก็อาจารย์ชอบวีนนะ
<laughs> ชอบปีนโอเคสรุปแล้วคือหนูสามารถทำงานได้ไหม
ทำได้
ทำได้แล้วประสบความสำเร็จไหม
ประสบและ
ตอนนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะแคนว่ายังอัดคลิปวิดีโอเสร็จไม่เสร็จใช่ไหมคะกลุ่มเรา
เหลืออัดคลิปป่ะ
อัดคลิปให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ โอเคทวนต่อไปค่ะ คิวเรานักเรียนคะการพูดนำเสนอข้อมูลเนี่ยมันเป็นผลกระทบกับตัวเรานะคะถ้าเกิดเราพูดยังไงเราจะได้อย่างนั้นเมื่อเราโตขึ้น อ่ะ จะเปลี่ยนคำพูดไหมคะ โอเค เชิญค่ะ ความรู้สึกที่เรียนวิชานี้หนูได้ช่วยทำกิจกรรมอะไรในนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำอะไรดี
อ่ะเราย้ายกลุ่มมาหรือเปล่า
ครับ
อ่ะย้ายกลุ่มแล้วตอนที่กลุ่มเดิมเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
อืม งานไปด้วยดีครับ
งานไปด้วยดี
เกือบเสร็จแล้ว
เกือบเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เราได้ช่วยกันไหมคะในงานของเรา
ช่วยครับ
ช่วยทำอะไรบ้างคะลูก
เอ่อ
ในสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำอะไรบ้างทำยาดมทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทำอะไร
ทำ Word ครับ
ทำ Word ใช่ไหมคะใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าเหมือนแบบมันคือช่วงเวลาท้ายๆเนี่ยคือเราเหมือนทำไม่ทันครูก็เลยอนุญาตให้ทุกคนย้ายกลุ่มมาอยู่รวมกันกับเพื่อนใช่ไหมคะแล้วเป็นไงพอย้ายมาแล้วได้ช่วยกันทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะลูก
ไม่ได้ช่วย
present อะไรไหมวันนี้
ช่วย present
present วัตถุประสงค์ครับ
แล้วเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเรากล้าแสดงออกขึ้นไหมหรือว่าธรรมดาชิวๆ
ธรรมดาครับ
<laughs> อ่ะคนต่อไป ความรู้สึกค่ะลูกที่เรียนวิชานี้
ก็ดีค่ะ
อ่ะไม่ได้ค่ะดีอยู่ดีจะมาดีอ่ะดีต่อไปค่ะดีว่ายังไง
อาจารย์ก็น่ารักมาก สั่งงานน้อยแหละ ไม่น้อย
น้อยตรงไหนคะ
น้อยน้อยน้อย
<laughs> อ่ะ
ก็ดี ก็น่ารักดี ไม่ขี้บ่นด้วย
จริงอ่ะ เอาตรงไหนมาพูด
อาจารย์ก็รู้ว่าหนูโกหกอ่ะ
เล่าเรื่องจริงของหนูเล่าเรื่องจริงของหนูเร็วค่ะ เรื่องจริงที่ไม่โกหกของหนูคืออะไร
อาจารย์ก็เอาเรื่องจริงนะ
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
อาจารย์ก็พูดมากแล้วก็ <laughs> ไม่รู้แล้วว่า
อะไรไม่รู้ไม่ได้
อาจารย์ก็สั่งงานเยอะแหละแล้วก็ตามจิกอะไรก็ไม่รู้นักหนาเนี่ย
อ๋อแล้วงานทำได้ไหม แล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็ชอบทักไลน์เล่นเกมอยู่ก็เด้งเด้งเด้ง
อ๋อเป็นไงเพราะงานไม่ทำมันเด้งเกมอยู่นั่นแหละเพราะถ้าเด้งไปไงเวลาเกะมาทักมาอุ้ยไม่ใช่
เออ
<laughs> มีอะไรไหมคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ คนต่อไป
ก็อาจารย์ก็น่ารักค่ะ ถึงจะบ่นมากไปหน่อย ก็งานก็ไปได้ราบรื่นค่ะ แต่ว่ามันก็มีติดขัดบ้าง ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคคนต่อไปค่ะลูก ยืนตรงๆตรงๆยืนตรงๆพูดได้เลยค่ะความรู้สึกของเรา
ความรู้สึกที่มีต่อวิชานะครับ แล้วก็สนุกดีครับ ผมย้ายกลุ่มมากลุ่มที่แล้วผมก็ไม่ทำอะไร กลุ่มนี้ผมก็ไม่ทำอะไรอะ
ชีวิตช่างน่าสงสารมากเลยเนาะถ้าได้เกรด 4นี่จะตกใจไหมคะ
ไม่ตกใจครับ
ทำไมอะ
ผมเก่ง
งั้นเอาเกรด 1มาแล้วกันเนาะ <laughs> คนต่อไปค่ะ
ครับ สิ่งที่ผมได้จากวิชานี้คือได้ present ครับ
ได้ present <laughs> คนต่อไปค่ะ
ครับ สิ่งที่ผม ได้จากวิชานี้ก็คือครับ ก็ได้ความรู้ครับ
ความรู้ยังไงคะลูก
ได้ ความรู้ในด้าน ได้ความรู้หลายๆด้านครับ ทั้งการทำงาน present ทำโครงงานต่างๆนานาครับรู้สึกดีครับ
อ่าฮะอ่า
อาจารย์ก็น่ารัก
อ๋อ ขอบคุณค่ะทีนี้นะคะ เอานี่มี ทีนี้เรามาฟังต่อนะคะ สรุปแล้วชิ้นงานของพวกเราเนี่ยคืออยู่ในเกณฑ์ที่โอเคใช้ได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้ผลของ Canva เดี๋ยวเราต้องปรับกันอีกนิดนึง แล้วใครที่ยังไม่ได้พูดความรู้สึกใส่ใน Canva นะคะ ก็ให้พูดใส่ไปให้ครบ พวกเราครบหรือยัง
ครบแล้วนี่ไงพูดหมดแล้ว
ครบแล้ว แล้วขอบคุณไปแล้วใช่ไหมคะคลิปอ่ะโอเคสำหรับวันนี้พวกเราหนูจะพูดว่าไงดีคะจบการนำเสนอใครเป็นคนพูด
ค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มผ้ามัดย้อมชั้นม.3/11นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ